ไปชนกับใครมาอีกอะ
เห็นไหม เห็นไหม อุ้ย อุ้ย เอาไงวะเนี่ย มีสวิงมีอะไรให้ผมไหม
ไม่มีอะไรตักเลย
หลังรถผมเอาทีเลย
เราเป็นหยังเยอะวะล่ะ เป็นหยังหลายปะ
โอ้โห
เอา
โอ้โห มันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย
เออ เดี๋ยวพอดีแล้วซอย เออ เดี๋ยวซอยเขาปลาสวายไงกินของเขาเนี่ย เดี๋ยว เออ ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่า เนี่ย คนตกอยู่ อุ้ย เอา
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล
โอ้โห หลุดไปแล้ว
ไม่มีตะกร้าตักเลย
ขาดไปแล้ว
โอ้
โอ้
โห เสียดายเนี่ยฮะ
โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
สวาย
สวาย หลุดไปแล้ว
ได้จริงอะ ไอ้หลุดหรือขาด ขาดป่ะ
ขาด น่าจะเบ็ดขาด
ขาด ฮะ
ขาดหรือหลุด
โอ้โห หลุด
หลุด
หลุดปาก หลุด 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 โอ้โห
เสียดาย
โอ้ ไม่มีที่ตักเลย